บอกตู้ก้อนส่งข่าวให้ตู้พายฮู้แหน่เด้อ
เออ
บางทีตู้พายเพิ่นยังบ่ฮู้ว่าเมียเก่ากลับมาบ้านแล้ว
อืม
เออ
เขา
ก็บ่ได้มีหยังดอกเพิ่นก็ได้
นั้นมาใช้คอยอันนี้นะ
อืม
เออ
ลาวย่านตุพายบ่ฮู้
อา
แล้วให้คอยนะส่งข่าว
ส่งข่าวตู้พายแหน่ว่าซั่น
ส่งข่าว นั่นแหละจังว่า
ก็หันแหละจะว่า
เชียวเอ้ยเมียโทรมาเด้อไปเอาเด้อเมียโทรไปหาเอาเด้อ
เลิกกันแหละเนาะพอแพทย์
แม่นเพิ่นก็เลิกกันแล้ว
เมียบ่เอาเลยเฮ็ดจังได๋ซะ
เมียบ่เอาเลย
เอาเขาบอกมาเนาะก็ส่งให้เขานะว่า
เขาบอกมานี่ก็ดี บอก
อันนั้นได้ฮักแพงกันแบบคือแต่เจ้านี่แหละกินข้าวกินน้ำนั่นนี่อยู่นำกันนั่นนี่แหละเราก็เคยไปเห็นเลาอยู่ ไปถ่ายคลิปอิหยังแล้วจักเลาเป็นจั่งใดแหละ
คือผู้ลังคนว่ามันมีผู้ยกเย้ยนะ
เออ
คือข่อยนี่ก็มีผู้เว้าบอกข่อยอยู่เขาว่าแม่เขายกเย้ยกับเมียเจ้าบ่
ยุแย่บ่ยุแย่เรื่องนั้นเรื่องนี้บ่
ยุแย่นั่นนี่นะ
ให้เฮาแตกแยกกันนะ
ข่อย ละมาคิดเบิ่งเมียข่อยผู้เมือนี่บ่ได้ไปไส
อืม
เมียผู้ชองชาวคนเมือนี่บ่ได้ไปไสมากลางเว้นมันก็ให้เวียกเฮ็ดงานอยู่นี่คันไปก็ไปขายนั่นขายนี่ก็มาโลดคันสิไปนั่งลิ้นนั่งลม นำผู้นั้นผู้นี้ก็บ่ มันบ่มีหรือว่าเขาเฮ็ดด้วยวิชาจักแล้ว ข่อยบ่เห็นบ่จักนะ เฮ็ดให้ ย่านนั้นเจ้านั้นเฮ็ด โทรมาแล้วข่อยสิเว้ากับเมียเจ้าเลยว่าให้มันหย่าเลย เงินเอาให้เมียน่ะเอาไปให้ผู้บ่าว
เงินผัวเอาให้เมียเมียเอาไปให้ผู้บ่าว
เมียน่ะ เอาให้ผู้บ่าว
มาสร้างว่าแท้
บัดถามมันจ้อเขาคักมันย่านเด้มันย่านข่อยนี่เฮ็ดกับเมียมันอันเมียมันย่านข่อยนี่เฮ็ดกับมันน่ะ
โอ
เฮ็ดนั่นด้วยวิชานี่นะ
้
แล้วมันบอกชื่อบอกแม้คันสิออกคันบ่บอกแล้วข่อย โทรหาพอหักข่อยนี่เจ้า บ่แม่นธรรมดาเด้อว่าซั่นน่ะมันเลยบอกเอาให้อีหลีมันว่า แล้วมันส่งมาคืนแล้ว
เงินน่ะ
เงินนั่นเงินอันที่เอาให้ผู้บ่าว หักว่าบ่เห็นมันว่าจักมันส่งบ่ส่งแล้วมันว่ามันส่งคืนแล้วมันว่า
ก็สิเว้าว่า ก็สิเว้าว่าเขายืมแหล้วเนาะตุจาเนาะ
บ่ให้อีหลีผู้บ่าวอีหลี
ให้อีหลี อ๊าดโต
ผู้บ่าวอีหลี แล้วก็ตัวอันเอ้ยน้องมันได้เว้า มันจังฮู้จักฉันมันก็บ่ฮู้หรอก
อืม
อัน น้องข่อยนั่นเอ้ยมันนะนั่นผู้เช้าเอาเงินมาส่งมาให้ว่าซั่น บ่แล้วแม่นเมียมันเองเว้าบ่ชูมันพัง นี่ไดก็มันชิวจักคักนั่น ตั้งแต่ว่าเงินเอาให้เท่าใดก็เบิดให้เท่าเบิดเท่าใดก็เบิดนะเมียมัน
เบิดกับเบิดไว้พี่เนาะ
ว่าถาม ถามเมียข่อยนี่ผู้นี้ก็พังนำกันข่อยเอาแล้วข่อยว่า
เอาแหละมาสร้างว่าแท้
โอ้ยช่วยเหลือข่อยแหน่ว่าซั่นน่ะ ข่อยละบ่มีแนวช่วยบัดนี้แนวอื่นนั่นข่อยว่าคันว่าโตเว้าแนวนั้นแหละ อันนั้นส่งรูปอันเมียโตน่ะมาให้เฮาเฮาสิเฮ็ดให้เฮ็ดหยังมันว่าเฮาสิคัดเชิงให้ว่า มันแล้วบัดนี้แหละมันว่า
ถ้าเชิงอยู่พี่ก็ได้บ่อยู่ไกลกะ
ได้แล้วได้รูปมันมาแล้ว
เอาแหละ
มันค่าหยัง อยู่อเมริกาผู้กระดังได้
เดี๋ยวว่า อยู่โตเป็นจังคัดได้
บ่แล้วคันว่าเป็นคนวันนี้นะเฮาเองนะเฮ็ดรถได้แปลว่าเว้าขออนุญาตนำลูกหลานนั้นบ้านเมืองอยู่ใช้กระตามเงินครับมันหูบ่ให้ถือเป็นอัน ใหญ่อันโต แปลว่าเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาเอามือเฮานี่เบื้องชายนี่ลูบ ขมุมเขานี่ แล้วโลด
เอาแล
มึงสิไปเฮ็ดไผกับแม่น้เรียบร้อยโลดมื้อนั้นในอัน
ว
คันเฮาบ่ไข่ซะก่อน
แม่นอลีบ่พ่อเฒ่านี่
เอ้าลองเบิ่ง คันอยากรู้จักนี่เอามาโลดอันผู้หญิงนั่นเอามาให้ข่อยนี่ข่อยเฮ็ดยาแล้วข่อยจักสิรูปโลด
เอาแล้ว
เอาแล
ฮั
เกี่ยว้
ว
กข่อยเอาคายแล้วบัดเอาออกนั่นบัด
ได้มาตุจาน
เสีย
เวลาเฮ็ดนี่ข่อยบ่เอา
เวลาเฮ็ดนี่บ่เอา
บ่เอาบั
บาดเวลาอัน
ดเอาออกพุ่นข่อยสิเอา
เวลาติดกันแล้ว บาดจะออกนี่เอาขาย
เอาคายแล้ว
เอาเด้อบาดนี่
เอาโลด
หมากจุ่มแย่
เวลาข่อยเฮ็ดข่อยรูปเนี่ยข่อยบ่เอาจักกีบ
หมากจุ่มแย่มองใดขายหลายไปรถ
บ่ให้คันว่าผู้มันหนัก
ย่านในแบบนี้ได้
คือว่าชาวอยู่ในห้านนี่
คำแม่นนี่
มันบ่คามันบ่กายมือชัก มีรถผู้เข้าไปนะฮะนะ
เลย
หาเฮ็ดให้มันอีผู้งามๆเนี่ยนั่นโอ้ย บ่พอมือนะเฮ้ย จะรู้รถ
แม่นอะไรบ่เนาะนี่
หักแต่ มีคายนะบัดข่อยเอาออกนะบ่มีผู้เอาออกดอกมีแต่ข่อยกับจานพวงนี่เอาออกได้ น้องคันละเชิญโลด
เอ้ ยเห็นแต่เขาลงเฟซ
ตัดกับมันแล่นขมุนลูกตายโลดอีน่ะ
เห็นอยู่เขาลงเฟซว่า ผู้บ่าวกับผู้สาวนั่นนอนกันและติดกันนี่หากแต่ว่า เขาเจ้าคัดเชิงนี่บ่เนาะเดือนใด
ขัดเชิงกันแล้วบ่แม่นติดแต่ ว่าคุณอนุญาตบ่แม่นแต่คุยกับผีเด้เอิกนี่ก็คือกันกับอึ่งเชิงอึ่งแบบนั้นโลดแหละดึงก็บ่ออกโลด
เหนียวปันกาวติด
ออกก้อยมันเชื่อเพียง ก็วานอึ่งใช่เลย
ว่าง่ายก็ซ้ำพาแพทย์นะเนาะติดกันเลยบ่
วานอึ่งที่ว่าอำหอมเพียงอันนี้ก็ดี
เอาแล้วพอแพทย์
เคยได้ยินอยู่บ้านอึ่งตุจาน
คันว่าบ่เชื่อก็หาผู้หญิงมาลองเบิ่งบาดนี้
มาลองมึงโลด คอยเช็ดให้เบิ่ง บ่ให้กายมือคันว่าคนงามมันกะลีน่ะ
คันว่าเมียผู้ใด
คันเมียผู้ใดอันมัน
นอกใจลิ้นสู้จากผัวนี่ มั่นใจนี่มาหาพ่อเฒ่าจานโลดพี่น้อง
ลิ้นผู้จะพวมาโลด
พ่อจานคัดเชิงให้นี่
หมอนั่นน่ะมาโลด
เรียบร้อย
เอามาโลด
บ่เอาเงินจะกีบ
บ่เอาจักกีบเวลาเฮ็ดเวลาขัดนั่นพูดบัดเอาออกพุ่นคอยจังสิเอา
คัดให้
คอยสิเอามันทุกหมอ
บาดเวลา จะปลดไม้ออกจากตอนคัดนั่น พอตู้สิเอาคาค่ายบาดนี้ฮะบาดตอนคัดนั่นบ่ได้เอา
พอแห้งมันช่วยคือกับมือเนี่ยมาโลดมาไวๆนี่ มาในวางสองจับมือแห้งคัก เมียบ่ได้มันนั่นน่ะมาโลด
เอาแล้ว
หากสิว่าจังชัดจังชี้ได้
จังซั่นจังซี่แนวใดตุจาน
เอ้าพอดีมันมอนผู้บัญคามันออกมาแล้วมันฆ่าเฮานั่นดอก
โอ
บ่ให้มันรู้จักได้
้ บ่ให้รู้จักว่าเขาเป็นคนเฮ็ดให้
แต่ว่าเฮาเอาออกนะเฮาเอาออกแต่ว่าเฮาบ่ให้เว้ากับเฮาว่า
โย่
ว่าเขาเป็นคนเฮ็ด
เฮาเป็นคนเฮ็ดนั่นเฮาเอาออกให้ได้
เขาคือสิว่าตุจานนะตุจานเว้าแนวนี้นะ
บ่แล้วบ่ได้ว่าแล้วว่าไปชังอีกชัญญากินน้ำกันรู้แล้วกับมันนั่น
บ่ให้ว่าเนาะตุจานเนาะ
โอ
บ่ให้เว้าว่าเฮา
้
โอนไว้ครับเอาเงินมันแล้วโอเคนะ
เขาไปลักนอนมา
ตุจานยังช็อตอยู่
มันบ่ชัดชื่อนั่นเฮ็ดหัวมันโลดบักกันนั่นนั่นมันชัดชื่อกับเมียเฮานั่นคันมันชัดชื่อมันบ่เฮ็ดเมียเฮาก็ดีแม่นแล้วว่ะ
กันมองอื่นได้จะฮู้ซะมองติด แม่นั่นแหละเนาะ
มัน
ผีลึกเนาะตุจานเนาะ
นั่นดอก
เอาปึกดูให้กันกินเป็นชิ้นควายก็ได้
เอาแล้ว
เอาต้นกล้วยให้กันกินเป็นหมูก็เป็น
วิชานี่บ่แม่นธรรมดาจังว่าเฮ็ดเป็นแมงงอดงูเห่าขี้เข็บ
เฮ็ดเป็นเงินเป็นทองคำบัดบ่เฮ็ดบ่ได้
หักลืมถามเขาเนาะเขาเฮ็ดพานเฮ็ดโอ่งนี่เป็นบ่คันเฮ็ดตัวนี้เป็นนั่น ไปขายอยู่ทางเลขเก่าเนี่ยช้ำเช้าเงินเนาะ เอาเฮ็ดเป็นชิ้นเฮาก็ดีชิ้นพาน คันว่าเช้าชีชั่วโมงนั้น มันนั่นคืนเป็นกาบไม้นั่นก็ มันก็ขายเบิดเลยเนาะ
แม่น
มื้อนี้เฮาก็ขายอยู่ห้านนี้มื้อไปขายอยู่พุ่น ให้ผู้ใหม่
มีแต่เฮ็ดเป็นทองคำนะเฮาเอาไปขาย ได้เงินหลายเนาะพ่อแพทย์
แม่น
อันใด
หาเครือหาอย่างคนๆเฮ็ดเป็นทองคำนะไปขายอยู่ห้านขายคำผู้ เพื่อ 24ชั่วโมงจะเป็นหยังกะยาแล้ว
ตัวนั้นนะมันยามันเฮ็ดบ่ได้ตัวนั้นคันตัวนี้น่ะเห็นแล้วนี่เฮ็ดอันเรื่อยอัน ว่าเป็นแมงงอที่เข็บงูเห่า เป็นอันชีดงัวชีดควายนี่เห็นแล้วนี่เห็นกับตาอีหลีนี่บ่ได้ว่า
ว่าง่ายก็เฮ็ดสิ่งที่มีชีวิตนี่ได้เนาะเฮ็ดวัตถุนี่บ่ได้เนาะ
ได้
อืม
ยันเฮ็ดคำบ่เฮ็ดเงินบ่มันบ่เป็นหากเป็นได้เฮ็ดเงินนี่มีผู้เป็นอยู่ได เฮ็ดเงินอันเงินเจี้ยเฮานี่มี เขาบอกข่อยแล้วคนพังนั้นผู้ใดเฮ็ดเขาว่าเฮ็ดโลดเขาว่าหากข่อยบ่ได้ให้เขาเฮ็ดให้เบิ่ง
อืม
เขากบไม้นี่หน้า ไม้นาๆชำนี่นี่แม่นบ่กบให้มัน
อืม
จนมันละเอียดนี่ แล้วเอาเงินอลีห้องนั่นเนี่ยเขามามีน้ำยาเขามาไล่เป็นเงินโลด
อืม
อันเดียวกัน เขาเอานะเขาน้ำยาน่ะใช้กันกับอันนั้นเขาไล่ใช้เงินนั้น ตัวอันเขาพิมพ์มาแล้วนะสมมุติว่าเงินใบ
โดย
แสนคือมือนี่ก็เขาตัดเจี้ยนช้ำกันกับอันนั้นน่ะ
ใบแสน
ใบแสนนั่นตัดช้ำกันนั่นน่ะเจี้ยแปลว่า บ่ให้เป็นเจี้ยอันนั้นนะเป็นเจี้ย ธรรมดานี่บ่ให้มี ห้องมีห้อยอย่างนะ
อืม
เขารีดใส่ตัวนั้นน่ะ อันเดียวกันโลด
แม่นโลดเนาะ
แม่นเบิดโลดเขาว่าเขาจะเฮ็ดให้ข่อยเบิ่งคนมาแต่พังนั่นล่ะ
อืม
ข่อยว่าอย่าเฮ็ดแนวนี้จักหน่อยเป็นโทษข่อยว่าเขาก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอก เขาให้ข่อยเขาจะเฮ็ดให้เบิ่งนะ ข่อยบ่เฮ็ดข่อยบ่ให้เขาเฮ็ดยาข่อยว่าบ่ แปลว่าเฮาไปเฮ็ดแล้วบ่รอดดอกของอันนี้นั่น เงินปลอมเงินหยังหั่นเด้
โดย
อัน แปลว่าเมียข่อยผูกบ้านกลางนี่ปะกันกับข่อยนั่น อ้าวมันนี่ขายอันของ
อืม
เงินจักล้านบุ มีแต่เงินเหรียญบ่ได้
เงินเดือน
เงินเหรียญ
เออตก
เอามาจ่ายค่าของเรานั่น ปัดไปเบิ่งมีแต่เงินปลอมปึ๊ด เผาถิ่มข่อยว่าบ่ยังบ่จักร้อยจักสองบ่มันเผาถิ่มอย่าไปโทษมันว่า
เป็นเงินปลอมเบิด
ใช้เล็กไหลนะนี่ไง
เออ
อ้าวนะน้องพ่อมัน เราก็จักกันข่อยเบอร์โทรเราก็ยังอยู่เดี๋ยวนี้มันหายไปเลยบ่ได้โทรหาเรา
อืม
โอ้ยเราดีใจเท่านั้น
มื้อใดพ่อเฒ่าสิลงไปเอาหาเงินนะ
อันเขา
มีวีแววอยู่บ่
บ่มีเดี๋ยวนี้
เบิดแล้วหาเงินน่ะยังบ่ได้ลงไปเอาบ่
หากมีอยู่บ้านเขาชามคนบ่ได้ติดตามกับข่อยอยู่เดี๋ยวนี้
เอาแหละ
จิมมี่คนบ้านศรีวิไลเด้
เขาสิพาไปหาเอา
อ
นั่นเอานี่อยู่หั่นแต่ว่าพังเบิ่ง
มันอยู่
หากยังบ่ได้
มันอันนั้นซะก่อน
อัน
สิไปหาเขา
เพิ่นยังบ่ได้ลงมาแต่ทางเวียงบ่อาจารย์ใหญ่นะ อาจารย์ผู้สิไปพาไปเอานะ
ยัง
มันก็นานได้แล้วผู้เฒ่านี่
เอออันนั้นสาวจินนี่บ่
แม่น
ยายสาวจินนี่ เพื่อนสร้างกับจนมาก
เอา หลายใดนี่ได้บ้านห้วยเมาเห็นบ่ได้ทิศวัดนั่น
อืม
ชื่อพระประตูวัดออกนั่นก็ อันผัวน่ะคนนักกระเชาะเมียน่ะคนบ้านห้วยเมา
ก็ข่อยสิ
เป็นอะไรคือมังคือทุบ
ฮะ
ส่งข้อความให้มันหั่นมันมี
คือทุบเพื่อน
เอาป้ากัน
นี่เด้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พากันทุบปันกันแบ่งกันบ่
ผัวนั่นได้เฮือนเมียน่ะได้รถ
เบิ่งหันพอตู้ข่อยสิให้เขาอันนั้นเบิ่งมันแม่นเฟซผู้ใด
อันผัวได้รถ อันเมียได้รถผัวได้เฮือนบัดอันเฮือนบัดอยู่บ้านเมีย
ตัวนี้บ่
หน้าที่นั้นผัวนั่นได้รถเมียนั่นได้เฮือนมันจะถือ
อืม
ของเมียปลูกเฮือนบัดปลูกอยู่บ้านพี่บ้านไม่เมา
เมียบัดบ่อยากได้เฮือนอยากได้รถ
จะได้รถ
ลูกเต้าได้มีบ่ตุจัน
มีละสองคน
ป้าให้ลูกให้เต้าได้แล้วถูกเป็นหยังเงินซาน
จักน้ำเขาแล้ว
เฮ็ดเอาไหมเนาะบ่แปด
หมอนี่ทุบ
คัน
เฮ็
ทิ่ม
อยากได้เนาะ
ดทำไมแล้วเฮา
เอาแต่เครื่องเทิง
ป้าให้ลูกให้เต้าแล้วบ่
เครื่องไม้นั่น หมออยู่นักโชลูกบักนำนี่เห็นบ่เฮือนในทงนาคงชีในทงนาน่ะ
โอ
ลูกหมอ้นั่นอันนี้ อันอยู่บ้านเมานี่ก็ลูกจันบินนี่พ่อมันจันบินนี่
ทุบเพื่อนด้วยกัน
อืม
เอากันนั่นไหน ลูกจันบินนี่ไปเอาลูกหมอ้นำนี่นะลูกหมอนำมาเอาลูกจันบินนี่ทั้งนี้น่ะมันยิงทั้งนั้นน่ะผู้ชาย
โอ โดย
โดย
ได้รถคันนึงมันบ่เฮือนหลังนึงเอากันนี่นะ ช่างเฮือนนี่
มีลูกสองคน
ฮะ มีลูกสองคนนี่ ไปมามานะมาพี่ก็ย้อนอยู่พี่นะบันละป้ากัน นะหมอพวนได้เฮือน หมอเมียน่ะได้รถบัดนี้หมอได้เฮือนนี่เอามือบ่ได้มันบอกเฮือพ่อแม่ปัจจุบันนักชอบพุ่นมาทุบทิ่มบัดนี้ หมอเมียน่ะมาใครแล้วมันได้
อยากให้นะเนาะ
นี่เด้เฟซ
ขี่ไป